สวัสดีครับ มโนกนักเล่าข่าวครับ มีเรื่องมาเล่าอีกแล้วฮะ เมื่อเช้าเนี่ยนักข่าว ไปรอกันเต็มอยู่หน้าบ้านจันทร์ส่องหล้าไปรอดูว่าจะมีความเคลื่อนไหวอะไรนะ ก็มีรถคันหนึ่งออกหลังบ้านเลยฟู๊ฟู๊ฟู๊ไป ก็สรุปแล้วสายข่าวผมบอกว่า อา อดีตนายกรัฐมนตรีท่านทักษิณนะ ก็ไป ตอดไปพบอัยการนะครับ ไปพบอัยการเรื่องคดีหนึ่งหนึ่งสองที่ท่านถูกฟ้องอะนะ ฟ้องหนึ่งหนึ่งสองผมเคยเล่าไปแล้วนะครับ ท่านมีอีกคดีหนึ่งเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเพราะว่า สมัยท่าน สมัยปีห้าหกมั้ง ท่านโพสต์ โพสต์ในโซเชียลเนี่ยอ่ามันก็มีคนไปฟ้องหาว่าหมิ่นเจ้าหมิ่นสถาบัน เอ่อ หนึ่งหนึ่งสองไปโพสต์เรื่องเกี่ยวกับสถาบันนี่แหละเกี่ยวอะไรสักอย่างผมผมไม่ทราบนะแต่ว่าโดนกล่าวหาว่าหมิ่นเจ้า ก็เลยไปเนี่ยไปพบอัยการแล้วไป ไปแสดงตัวนะ ท่านก็ปฏิเสธนะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาที่ว่าโดนหนึ่งหนึ่งสองเห็นไหม บอกแล้วผมเคยพูดปากฉีกแล้วครับ มันต้องแก้ไขครับคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย อืมใครก็ฟ้องใครได้มั่วตัวไปหมดครับตอนนี้ ผู้ต้องหาคดี หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยโอ้โหเยอะมากเกือบพันคนน่ะ ใครก็ฟ้องใครได้ผมเกลียดคุณผมฟ้องเลยเฮ้ยมึงหมิ่นเจ้า กฎหมายไทยมันเป็นระบบกล่าวหา ใครฟ้องก่อนเป็นโจทก์ คนที่โดนฟ้องเป็นจำเลยทันทีทันทีเลย เหมือนอากงอ่ะจำได้ป่ะที่เคยเล่าให้ฟังนานแล้วอ่ะตายในคุกอ่ะ หาว่าหมิ่น พระราชินี พิมพ์ในมือถือพิมพ์หมิ่น ทั้งที่อากงอ่ะพิมพ์ภาษาไทยไม่เป็น อืมเป็นคนจีนเชื้อชาติไทยแล้วเป็นสลิมด้วยอากงอยู่บางพีเนี่ยอยู่วัดน้ำเผาเผาแกก็เผาอยู่วัดน้ำแดงเนี่ยอืม ตายตายในคุก ขอประกันตัวสี่ห้าครั้งไม่ยอมให้ประกันตายในคุกนะฮะอากงอ่ะอืมเพราะอะไรเพราะหนึ่งหนึ่งสองนี่แหละบอกให้ แล้วก็อีก ล่าสุดมีคดีหนึ่งก็โดนตัดสินห้าสิบปี ติดคุกห้าสิบปี คดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยอันนี้ก็ระบบกล่าวหาหมด ผมถึงบอกไง ทุกอย่างมันแก้ไขได้หมดนะนะครับมันเป็นกฎหมายก็แก้ไขได้ ให้ คนที่ฟ้องเนี่ย ไม่ใช่ใครก็ใช่ใครก็ได้มาฟ้องกันมั่วตัวหมดนะมัน มัน มันใช้กลั่นแกล้งในทางการเมืองไงกลั่นแกล้งกันไงนะครับ ก็เนี่ยตอนนี้ผมก็ลุ้น เรื่องพรบ อ่าพรบนิรโทษกรรมฉบับประชาชนเนี่ยนะผมลุ้นมากมีอยู่ยี่สิบสามองค์กรที่เขายื่นเรื่องไปนะตอนนี้ได้ประมาณ สามหมื่น กว่ารายชื่อแล้ว ยื่นเรื่องไปทางรัฐสภาแล้วนะว่าจะเข้าสู่วาระที่หนึ่งหรือเปล่า ว่าจะเห็นด้วยหรือเปล่าพรบ นิรโทษกรรมฉบับ ประชาชน คือจุดมุ่งหมายเขาเนี่ย คดีการเมืองทั้งหมดเลยคดีชุมนุมทางการเมืองคดี นู่นนี่นั่นทางการเมืองเนี่ย รวมทั้งคดีหนึ่งหนึ่งสองด้วยเพราะว่าหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเขาเอามาใช้ทางการเมืองไง ก็จะนิรโทษกรรมไม่หมดนะครับ ก็รอดูกันแล้วกันนะว่าสภายังไงมันก็เข้าสภาไง สภาเห็นชอบไม่ชอบก็วานไปก็แล้วกันก็รอดูเพราะว่า สสในสภานี่ก็มาจากประชาชนเป็น เป็นตัวแทนของประชาชนนะก็รอดูแล้วกันอ่ะเล่ามาเกิดมานานก็อีกเรื่องที่จะเล่าให้ฟังก็เรื่อง ท่านทักษิณเนี่ย นะครับที่ไปมอบตัวเมื่อเช้าเนี่ยเอ้ยไป แสดงตัวกับอัยการเมื่อเช้าอ่ะ รับทราบข้อกล่าวหาหนึ่งหนึ่งสองอ่ะต้องปฏิเสธไปอันนี้ก็รอฟังว่าทางอัยการเขาจะว่าไงเขาจะ สั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องหรือว่าเขาขอดูสำนวนดูอะไรก็ว่าไปอันนี้รอรอดูข่าวแต่ว่าเขายังไม่มีคำสั่งอะไรนะ แล้วก็จะเล่าให้ฟังเรื่องนี้ อย่างอดีตนายกท่านทักษิณเนี่ยนะมีคนรู้ไหมว่า ท่านเคยโดนลอบสังหารมาสี่ครั้งครับ ท่านทักษิณนะโดนมาสี่ครั้งแบบฉิวเฉียดเป็นเฉียดตายทุกที ส่วนใหญ่ไม่มีคนรู้มีแต่คน กล่าวหาว่าแมงมั่ว ข่าวมั่วข่าวลวงใช้ข่าวมากบข่าวกบข่าวเรื่อง โกงข้าว เรื่องขายหุ้นเทมาเซก ขายหุ้นให้ชินขายหุ้นชินขอบให้เทมาเซกสิงคโปร์นู่นนี่นั่น กบข่าวแล้วสมัยนั้นพันธมิตรมันแรงมากพันธมิตรมันก็ออกมาไล่ขับไล่ทักษิณนะ ครั้งแรกนะครับ ที่โดนลอบสังหารคือระเบิดเครื่องบินโบอิ้งเจ็ดสามเจ็ด ขีดสี่ศูนย์ครับตอนนั้นมีคนตายหนึ่งคนนะครับเมื่อวันที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ครับ เกิดที่สนามบินดอนเมืองนะเครื่องบินโบอิ้งเจ็ด สามเจ็ดขีดสี่ศูนย์นะครับ ทะเบียน H ฮ่องกง S สิงคโปร์ขีด ที ดี ซี นะครับกรุงเทพไปเชียงรายวันนั้นท่านทักษิณแกจะไป เออไปเชียงใหม่กรุงเทพเชียงใหม่วันนั้นแกจะไปเชียงใหม่นะ กับคณะ ของนายกทั้งหมดนะนะ กำลังจะเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก่อนเวลาที่จะออก เครื่องจะออกเพียงเล็กน้อยเองนะ แกมาช้าเพียง แป๊บเดียวอ่ะเครื่องบินระเบิดก่อนนะอย่างนั้นแกตายเลยตายยก ยกลำเลยเพราะว่าแกกำลังจะขึ้นเครื่องพอดี นิดเดียวเครื่องระเบิดก่อนมันตั้งเวลาไว้มันใช้ นาฬิกา ผูกติดกับระเบิด ซี โฟร์ นะฮะ ระเบิด ซี โฟร์ แล้วเอาไปเอาไปติดตั้งตรง ตรงที่นั่ง วี ไอ พี อ่ะที่นั่งของคุณทักษิณเลย เออเรื่องของเรื่องอ่ะ ที่นั่งคุณทักษิณเลยนะ แต่บังเอิญแกก็ดวงดีอ่ะอืมมันระเบิดก่อนทำให้เครื่องบินเนี่ยเสียหายทั้งลำอ่ะไฟไหม้ นะครับมีคนตายหนึ่งคนนะฮะ บังเอิญคนคนอยู่ในในเครื่องหรือพนักเจ้าพนักงานเนี่ยตายหนึ่งคนนะครับ เหตุการณ์ครั้งนั้นน่ะ เป็นแน่ชัดนะฮะว่า เป็น เป็นการระเบิดจากการวางระเบิดจริงๆอ่ะระเบิด มีผู้เอาไปติดตั้งไว้ตรงโต๊ะ วี ไอ พี ของท่านทักษิณนะนะ นะครับ แล้วก็มีคน มา โกหกตอแหลว่าเอ้ยมันไม่ใช่มันแอร์ระเบิดเออนู่นมันก็ออกข่าวมานู่นมีนี่ว่าเออมันไม่ใช่การลอบสังหารหรอกมันแค่แอร์ระเบิดผมไม่อยากพูดคำหยาบแอร์พ่อของระเบิดนะ เออ แอร์พ่อมึงระเบิดในเครื่องบินยับขนาดนั้นมันระเบิด ซี โฟร์ เออผมก็ไม่อยากจะเล่าประเทศประเทศนี้แม่งบัดซบสมัยก่อนใครครองเมืองอยู่ก็รู้ใช่ไหมอืม แม่งมารครองเมืองอยู่ท่านทักษิณถึงหนีไงถึงหนีออกนอกประเทศไง นะครับ แล้วมันก็กระแสข่าวออกมาว่าแอร์ระเบิดนู่นนี่มันไม่ใช่การก่อการร้ายไม่ใช่การลอบ วางระเบิดก็ว่ากันไป อืมแต่เขาพิสูจน์นะ ทางวงในพิสูจน์มาเป็นเจอนาฬิกานะครับประกอบ ระเบิดแสวงเครื่องจุดชนวน นะครับ ด้วยระเบิด ซี โฟร์ นะครับโอ้โห มีข่าวว่า กลุ่มว้าแดงเนี่ยลงขันจ้างค่าคุณทักษิณแปดสิบล้านบาทว่าตอนนั้นสงครามยาเสพติดด้วยนะนะครับก็ว่ากันไปอันนี้ผมมีหน้าที่เล่าให้ฟังนะ เล่าให้เพื่อนฟังเฉยอ่ะครั้งที่สอง ครั้งแรกระเบิดเครื่องบินไม่ตาย ครั้งที่สองครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ครับ ช่วงนั้นสงครามยาเสพติดเลยกวาดล้างยาเสพติดโอ้โหแบบ ตายเป็นว่าเล่นน่ะแบบ บางทีก็ พวกยาเสพติดฆ่ากันตายบ้างฆ่าปิดปากบ้างอืมแล้วก็ อ้างว่าเจ้าหน้าที่ฆ่าตายบ้างอืมใครค้ายาตัวใหญ่ๆเนี่ยก็จะมีพวงหรีดไปวางหน้าบ้านไว้เฮ้ยมึงหยุดนะเว้ย ถ้ามึงไม่หยุดมึงต้องตาย บางทีอันนี้ผม ผมมีสายข่าวนะว่าผมเคยทำงานเกี่ยวกับพวกนี้อยู่นะครับเอาง่ายว่าเตือนก่อนเอาพวงหรีดไปวางเลยไอ้ขาใหญ่ วางไว้เตือนก่อน เห็นพวงหรีดเฮ้ยไอ้หาเว้ยกูเลิกเออถ้าเลิกปุ๊บไม่ตายแต่ถ้าไม่เลิกปุ๊บ ก็จะหายไป อาจจะหายไปไหนก็ไม่รู้นะผมไม่รู้ไม่รู้หายไป แวบไปเขาเรียกว่าสงครามยาเสพติดนะครับ ปีสี่หกโหแล้วก็มีข่าวว่ากลุ่มว้าแดงลงขันแปดสิบกว่าล้านนะฮะ เพราะว่าไม่พอใจในนโยบายปราบยาเสพติดอย่างรุนแรงของ คุณทักษิณนะครับ ทำให้สูญเสียผลประโยชน์อย่างมหาศาลเนี่ยเป็นหมื่นๆล้านล้านแสนล้านนะเป็นหมื่นๆล้านนะ คราวนี้ว่าคุณทักษิณก็ต้องระวังตัวแล้วคราวนี้ ตอนนั้นก็มี เปลี่ยนรถประจำตำแหน่งมาเป็นรถตู้หุ้มเกราะนะฮะ รถตู้หุ้มเกราะเลยนะครั้งที่สองอ่ะเพราะว่ามีข่าวมาไงแล้วก็ มีกระบวนการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดมีชุดล่าสังหารอาวุธครบมือไปไหนมาไหนต้องมีคน คนไปดูลาดเลาก่อน ว่าไปตรงนี้แล้วก็อาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนแผนการเดินทางวันต่อวันเลยไม่มีใครรู้ว่าจะไปทางไหนไปทางไหนอะไรเงี้ยไม่มีใครรู้นะ อันนี้ครั้งที่สองนะก็รอด ไม่ตายเพราะว่า เขาจะเปลี่ยนแผนบ่อยไงไม่มีใครรู้ว่าไปเส้นนี้เส้นนี้ไงเปลี่ยนแผนการเดินทางนะครับแล้วก็ มีการล่อ แกล้งว่าขบวนนายกออกไปทางนี้นะจริงๆไม่ใช่หรอก เออถั่วล่อเป้านายกออกไปทางนี้ประมาณนี้นะนะครับ ครั้งที่สามครับ มีระเบิด ที เอ็น ที กับระเบิด ซี โฟร์ ครับ ผูกไว้กับ กระโปรงท้ายรถครับ ใกล้ๆบ้านพักของคุณทักษิณเลยซอยเจริญสนิทวงศ์หกสิบเก้า นะครับวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับ ก็จับกุมได้ อันนี้จับกุมได้เลยผู้ต้องหาคือร้อยโทธวัชชัยนะครับนะครับ เป็นทหารกอรมน หน่วยความมั่นคงอืมกอรมนตอนนั้นท่านพันลบคุมอยู่ แล้วก็สรุปแล้วท่านพันลบนี่โดนปลดกลางอากาศเลย โดนปลด พอโดนปลดปุ๊บเพราะว่าทหารคนเนี้ยอยู่ในสังกัดกอรมนพอโดนปลดปุ๊บแกก็ออกมาเอ้ยแม่งคาบ้องไอ้เหี้ยไม่ใช่คาจริงหรอกคาบ้องแกบอกคาบ้องว่าแกโดนปลด <laughs> เพราะว่าไอ้ไอ้ร้อยโทธวัชชัยเนี่ยเป็นสังกัดแกไงนะครับ ก็รถคันนี้เนี่ยเป็นรถเก๋งแดวูครับ บรรจุระเบิด นะครับ ที เอ็น ที นะครับ และระเบิด ซี โฟร์ ครับ นะครับ ไปจอดไว้อยู่บริเวณแยกบางพลัด นะครับ ตรงนั้นเนี่ยคุณทักษิณต้องผ่าน ผ่านทุกวันเส้นที่ว่าต้องเดินไปทำเนียบเดินทางไปเนี่ยนะผ่านทุกวัน ก็ถ้าเกิดระเบิดจริงๆอ่ะ รัศมีทำลายล้างหนึ่งกิโลเมตรครับบอกให้ ที เอ็น ที กับ ซี โฟร์ หนึ่งกิโลเมตรนะ ตายครับตายแน่นอนครับถ้าระเบิดนะ บังเอิญบังเอิญมีชุดป้องกัน ความปลอดภัยของท่านทักษิณน่ะ ก็ survey นะพอ survey เฮ้ยเห็นรถคันนี้แม่งจอดอยู่แปลกๆว่ะ อืมรถเก๋งเดวูจอดอยู่ตรง มันไม่ปกติไง จอดอยู่แปลกๆก็เลยเข้าตรวจสอบครับก็เลยเจอระเบิดเต็มๆนะเจอระเบิดเต็มๆเลย สรุปว่าคนร้ายเนี่ย โดนดำเนินคดีว่า มีเครื่องระเบิดไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาต เคลื่อนย้ายวัตถุระเบิด นู่นนี่นั่นก็โดนแค่ข้อหามีระเบิดไว้ในครอบครองนู่นนี่นั่นส่วนข้อหา <coughs> พยายามฆ่าวางแผนฆ่าเนี่ย ศาลยกฟ้องเพราะว่ามันยังไม่เกิดไงก็เลยไม่รู้จะฟ้องไงมันยังไม่เกิดยังไม่ระเบิดใช่ไหมล่ะ ก็แจ้งข้อหาแค่พกพาระเบิดเนี่ยก็จบไป ก็มีคำพูด ออกมาว่าคาบ้องคาบ้องสมัยนั้นคงจำได้นะโด่งดังมากเรื่องนี้นะก็เล่าให้ฟังอ่ะ อ่านะครับ แล้วครั้งที่สี่เนี่ย ครั้งสุดท้ายที่จะโดน sniper ลอบยิงเนี่ยนะ สมัยรัฐบาลท่านสมัครสุนทรเวชนะฮะ ตอนนั้นท่านทักษิณเนี่ยกลับมากลับมา ประเทศไทยครั้งหนึ่งแล้ว ก็มีข่าวมากเลยไปไหนมาไหนต้องระวังอ่ะข่าวว่าเขาจ้าง sniper ไว้ละรอละรอส่องกระบาลนะฮะ แกก็กลัวคราวนี้ข่าวมันแรงมากไปไหนมาไหนต้องระวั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 ง แกก็เลย ไม่ไหวละอยู่ไม่ได้แล้วก็เลยทำเรื่อง ขอศาล ขอศาลอนุมัติ ตอนนั้นก็เป็นรัฐบาลสมัครอยู่นะก็ยังโอเคยังพอพอหยวนหยวนก็ได้ขออนุญาตไปดู กีฬาโอลิมปิกที่ประเทศปักกิ่ง ศาลก็เลยอนุมัติ แกก็เลยบินไปจีนประเทศปักกิ่งแล้วก็ ลี้ภัยเลยไม่กลับมาเลย นะครับจนถึง เมื่อวานจนถึง ครั้งก่อนนะที่มานะที่มารับโทษนะฮะนั่นแหละสิบทั้งไปทั้งหมดสิบเจ็ดปีนะฮะ ก็ไปลี้ภัยสิบเจ็ดปีไปอยู่เมืองนอกสิบเจ็ดปีนะ สรุปว่า ท่านก็ไม่กลับมาอีกเลยนะฮะแล้วกลับมาก็เนี่ยที่ว่า กลับมารับ รับโทษ ที่เขาอ้างว่าคุณไม่เห็นรับโทษไม่เห็นเข้าคุกเลยคุณไปนอนกินหรูอยู่สบายที่ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจประมาณนั้นนะฝ่ายตรงข้ามบอกนะก็ว่านไปแล้วกันนะฮะ เพราะว่าครั้งที่สี่เนี่ยที่ไปเนี่ยเพราะว่า sniper เนี่ยเต็มเมืองหมดเลยเขารออยู่เพราะว่าเขามีสายข่าวครับโดนแน่ก็ต้องไปไงอืมประมาณนั้นนะฮะผลแม่นปืนเขารอยิงกระบาลอยู่ไงนะครับ ก็นั่นแหละก็เลยเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็วันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าเนี่ย คุณทักษิณนะก็ให้สัมภาษณ์สำนักข่าว อาจจะเขาเรียกสำนักข่าวอะไร อาจารย์ซีล่านะ ตอนนั้นรัฐบาลประยุทธ์ยึดอำนาจแล้วก็บอกโอ้ถ้าผมไม่ไปเนี่ยผมตายแน่เขาไม่เอาผมไว้หรอกผมก็ต้องไปเพื่อความปลอดภัยใช่ไหมล่ะ แล้วก็ตอนนั้นก็ คุณประยุทธ์เขาเรืองอำนาจอยู่ ประยุทธ์เนี่ยเขาก็โอ้โห ขาใหญ่ฮะเขาเอ้ยมึงแน่จริงมึงกลับมาดิมึงหนีทำไมประมาณนั้นนะครับอ่ะก็ว่าไปครับเก็บมาเล่าแล้วกันว่าเห็นไหมล่ะ คุณทักษิณเนี่ยเขาก็ นั่นแหละอันนี้ผมชอบนะว่าที่ผมรอดตายมาหลายอย่างก็สามสิบบาทรักษาทุกโรคอ่ะถ้ามีบัตรนี้ผมก็ไม่มีปัญญามันนั่งเล่าข่าวอย่างนี้หรอกใช่ไหมเออนี่แหละคุณประโยชน์ของเขาแล้วเขาก็ความดีเขาเยอะฮะความดีเขาเยอะ เก็บมาเล่าแล้วกันออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับคิดดีทำดีครับมโนกนักเล่าข่าวครับสวัสดีครับ ให้กำลังใจ ท่านทักษิณครับขอให้ท่าน หายป่วยเร็วๆแล้วกันนะครับสวัสดีครับ